ตัวนี้เปิดเท่าไหร่เอ่ยยังไม่รู้เลยยวงมาคุยเองอันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ากากหรือเปล่ากากไว้ก่อนกากอ่านี่นี่ครับตัวนี้ก็จะจะเปิดอยู่นะนี่ตัวหนึ่งตัวผู้เป็นน้อยใหญ่หมวกแถวเลยนะโอ้น้องใหญ่หมวกแถวของเชนานะใช่ครับโอ้นี่นี่ลดตัวลูกก็ลูกสาวเขานี่ไหนตัวที่อยู่ข้างๆเหรอครับโอ้สวยเ้ย ในแม่ลูกเลยเนาะครับครับแม่มันผสมไอ้ลูกมันผสมไหมยังหน้าโกรธจะทับแล้วพี่ครับแล้วมั้งเนาะอ่าตึงๆเนี่ยอ่ะตัวนี้เออตัวนี้สวยเนี่ยนะครับแต่เหมือนจะใหญ่นะลุงเนาะครับโอ้ไอ้นี่ยังไม่ถึงสองขวบเนี่ยไม่ถึงเนาะปีกกว่าลูกตัวไหนพี่อ่ะลูกไม่ดาวครับเนี่ยโอ้แม่แม่ลูกเนาะยืนคู่กันเลยแล้วลุงยืนอยู่นั่นแหละ สวยนะ,ะเขาใหญ่น่ดูเลยแล้วเหลือลูกมาได้ไอ้ดำอีกตัวมผมไปฝากเขาไว้นะยู่ไหนอยู่ตรงนี้นะฝากคนละหมูกันลูกแม่นี่นะอืมที่ผมคัดนั่นผมก็คัดแม่ไทยไว้ไงที่นั่น มันก็ขายได้พี่แล้วแต่คนชอบใช่ไหมคนจะชอบลูกผสมก็เอาไปคนจะชอบไทยก็เอาไปใช่ไหมครับโอ้แต่มันให้ลูกดีจังเลยนะไอตัวผู้ลูกแม่ไหนแม่แม่นี้นะเออแม่โน้นดิโอแม่โน้นนั่นครับอันนี้แม่มิ้มเนาะใช่อ่ะนะครับวันนี้มาอยู่กับลุงฤทธิ์นะครับนานๆไนีมาเจอกันทีเพิ่งมาเจอช่วงงานประกวดนะลุรเนาะ ครับคงานประกวดแหละงานประกวดมาเจอกันรอบหนึ่งเดี๋ยวมาดูควยนะครับเผื่อมีพี่น้องที่สนใจนะครับอยากได้พันธุกรรมของเราควายอบตอรินะครับตอนนี้ก็มีอยู่รุ่นใหม่กำลังเกิดขึ้นมาเยอะเลยนะครับว่ารุ่นกระตอรุ่นสาวนี่ก็ก็พอมีนะครับรุ่นนี้จะไม่ค่อยเสียเวลานะครับ เาไปเลี้ยงได้เลยนะครับเป็นพันธุกรมรมควายยักษ์อีกที่หนึ่งของบ้านหนองเลโกนนะครับอ,อําเภอทับทันนะครับจบังหวัดอุทัยธานีนะครับเหล่าควายที่มีชื่อเสียงอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับพี่น้องที่ต้องการความแน่ใจก็นะเข้ามาดูมาชมได้นะครับแม่พันธุ์แต่และตัวก็มีที่ไปที่มา ชัดเจนนะครับเป็นที่รู้จักของคนในวงการควายบ้านเรานะครับเป็นลูกแม่เขาเกยนะอะตัวนี้พุง<ล>ป่องๆเียนะฮะ กุ้มองป่องตัวนี้เหรอครับดูนะบังท่าแล้วดิมาอยางนี้อันนี้เป็นแม่แอร์เนาะใช่ครับแม่แอร์แม่ของทอดลูกใหม่มาแล้วนะเป็นตัวผู้เอเหรอลูกของโชคใช่ครับอ่านี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ผิวเหลือง ีลูกเจ้าโชคนะครับโอ้สวยเลยเนาะเออเนื้อดีอตัวนี้ใช่ไหมตัวตัวตรงนู้นใช่ตัวไหนตัวที่จะปล่อยอะตัวที่จะปล่อยหลายตัวมีหลายตัวเนาะมีอยู่สองตัวอ่ะอ่ะตัวนี้เออตัวนี้สวย เนี่ยนะครับจเหมือนจะใหญ่แล้วลุงเนาะครับไอ้นี่ยังไม่ถึงสองขวบเนี่ยไม่ถึงเนาะปีก็กว่าลูกตัวไหนพี่ลูกแม่ดาวครับเนี่ยโอ้แม่แม่ลูกเนาะยินู่กันเลยแล้วลุงยินอยู่นั่นแหละสวยนะเขาใหญ่นะดูเลยนี่ลูกแม่ดาวกับโชคครับโอ้โหดูโค้งอย่างนี้อนาคตดีนะครับ สวยไหมตัวเนี้ยไม่มีที่ติี๋ยถ้าไปนี่โอ้มันใหญ่ดยมันจะเกือบเท่าแม่มาแล้วมั้งเนี้ยเห็นไหมน้าลุงครับเนี่ยไข่ไข่ตรงดิงเลยอือท้ายสวยอันนี้ลูกแม่ดาวนะครับแม่ดาวก็เป็นลูกของดาวซีพีกับแม่ไม้งามนะครับครับตัวนี้เปิดเท่าไหร่เอ่ยยังไม่รู้เลยยังมาคุยเองอันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ากากหรือเปล่า กันไปก่อนอ่านี่น,นี่นี่ครับตัวนี้ก็จะจะเปิดอยู่นะนี่ความสูงรเรียกกับแม่แล้วนะครับแม่น่าจะสูงร้อยห้าสิบได้อยู่นาอกว่าแม่ร้อยห้าสิบกว่าได้ร้อยตอนนั้นร้อยห้าห้าหรือห้าหกเนี่ยอืมน่าจะได้อยู่อ่ะยืนเลี้ยงกันเลยพ่อพ่อแม่ลูกนะครับเงียพ่อแม่ลูกนะครับเป็นตัวผู้นะตัวผูู อายุประมาณสักกี่เดือนเลยสิบสิบห้าสิบหกได้ไหมได้ได้ประมาณนั้นนะสิบห้าสิบหกเดือนนะครับครับแล้วนี่ตัวงตัวนี้นตัวเล็กเนะี่ยแต่แม่แม่เขาถูกนะตัวเล็กลูกของจะโชคเหมือนกันใช่ครับแม่ลู่ลุยถังน,ะนู้นแม่เขาอยู่นู้นนี่ตัวหนึ่นงตัวผู้ครับเป็นน้อยใหญ่หมกแถวเลยนะ โอ้น้องใหญ่หมงกแถวของเชนานะใช่ครับโอ้นี่นี่นีไอ้ใหญ่หมกแถวนี่ลูกของแม่เขาเกยหรอแม่เขาเกยครับโอ้นี่และลูกตัวแรกด้วยโอ้มันส่งลูกดีเนาะครับเนี่ยแม่ลูกเขาสามตัวสี่ตัวเลยนะเดินตามกันนะอืเนี่ยตัวหลังไอ้ตัวตัวเหลืองนะตัวเมียตัวเมียครับตัวเมียก็ก็จะปล่อยแล้วปล่อยทางนั้นเนี่ยโอ้เขาปล่อยทางนั้น เนี่ยตัวเมียที่เป็นแม่สาวเนี่ก็แกก็จะปล่อยนะครับเนี่ยอย่างพวกอย่างเงี้ยอันนี้ใช่ลูกเขาไหมที่เดินตามหลังเขาเนี่ยไหนตัวตัวตัวนี้ไม่ใช่ตัวหน้านนทยโอ้ตรตหลงูงี้พี่มาเออเออไหแล้วตัวนี้แม่เขาเก แม่เขาเกยแม่ของไอ้ใหญ่หมกแถวของเสียนะเนี่ยครับเนี่ยลูนตัวน้นก็ลูกสาวเขาเนี่ยไหนตัวตัวที่อยู่ข้างๆเหรอครับเออสวยไหยอ๋ออน,นี้แม่ลูกเลยเนาะครับครับแม่มันผสมไอ้ลูกมันผสมมัยัง น่กกาขวจะทับแล้วพี่ทับแล้วมั้งเนี่ยเนาะอ่าตึงๆเนี่ยตอนนั้นก็เป็นลูกมันตัวน,นี้ก็เป็นลูกไอ,อ,อ้โชคอะลูกไอ้โชคของนั้นเลยนะครับลูกไอ้โชคแล้วไอ้โชคทับลูกมันอีกครับก็ไม่รู้จะทําไงอะตะไายก็ยังไม่ได้เจาะโอ้อ่าโอเคครับอันนี้ก็เป็นพ่อทับลูกเนาะ,ะพ่อมีมันมีพ่อควายตัวเดียว ใช่อ่ะนี่ก็ลูกลูกของแม่มิ้มตัวนั้นที่เรามาดูปล่อยไปยังปล่อยไปแล้วครับเหรออันนี้ถ้าใครสนใจลูกของแม่มิ้มเนี่ยก็ต้องรออีกใช่ไหมใช่ใชตต่ติดท้องอยู่เนาะครับไก่คลอดแล้วนะไก่คลอดแล้วนะครับเป็นลูกของเจ้าโชคนะครับครับลูกเจ้าโชคที่กับแม่มิ้มนี่มีตัวไหนบ้างที่ที่เราดูตอนนั้นก็มีไอ้ไอ้แจ็คพอตไงไอ้แจ็คพอตท,ที่ไปอยู่สุรินทรน์น,น,ะน,นะครับอ๋อ แล้วอีกตัวก็ไปอยู่กําแพงอืมแล้วก็มีไปอยู่ดอนไอกระทิงพูอ่อ่าอ่าอ่าใช่ใช่อันนั้นอันนั้นตัวดังเขาเลยเนาะครับอ่ะสําหรับใครที่ชื่นชอบสายต่างะนะฮะโอ้ยมันตั้งตัวเล็กอยู่เลยอะ่ะก็เพิ่งออกอะ่ะออกได้กี่วันอืยังไม่ถึงครึ่งเดือนเลยมั้งเนี่ยลุยโชคเนาะลุยโชคครับโอ้โหมนนี้สายต่าง ตัวนี้เป็นลูกของแม่จับร้อยใส่กับเจ้าโชคเนี่ยมีอ่องแล้วนะเอออันนี้แม่เขาใช่ไหมใช่ครับโอ้นี่ครับโอ้โดอกเขาใหญ่เนี่ยอันนี้แม่จับร้อยนะครับใส่กับเจ้าโชคก็ออกมาเป็นตัวเล็กนี่นะใหญ่น้ารูเลยเนาะถ้าใส่กับโชคเนาะแม่ก็ใหญ่พ่อก็ใหญ่ครับอืม อันนี้ครับอันนี้แม่ลูกนะครับสําหรับใครที่ชอบสายต่างนะฮะเนี่ยลูกผสมเนี่ยได้เลยเนี่ยชุดนี้เนี่ยพี่เขา,าตุ้มยาอ๋อนี่นี่ก็ลูกเขาใช่ครับโอมันบังอยู่ฝั่งนู้นอันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์หลักของลุงฤทธิ์นะครับแม่พันธุ์ในตำนานนะฮะ แม่มิมนะครับแม่มิมแม่ของกระทิงผู้ลุงเนาะใช่ครับกระทิงผู้กระทิงผู้แจ็คพอตใช่เป็นควายแม่พันชุดเก่านะครับสูงใหญ่แม่นี้นะครับสร้างชื่อเสียงให้ลุงฤทธิ์นะครับกระทิงผู้นี่เป็นควายที่จ่ายลูกแล้วติดตา คนเอาไปเลี้ยงนะครับหนาใหญ่นะครับอันนี้ที่อยู่ตัวหน้าเรานี่ก็เป็นลูกของเจ้าโชคทั้งนั้นเลยนะครับผิวเหลืองสวยมากนะครับสวัสดีดนี่นะอืมอันนี้ใช่หมดเลยสา,ามตัวนะใช่อย่างนั้นเลยแล้วมีตัวเล็กอีกตัวอ๋ออันนี้ลูกแม่เขาเกนะครับแม่เขาเกยอย่างที่ลุงฤทธิ์บอกเป็นแม่ของอเจ้าใหญ่หมกแถวเนาะใช่ครับของเสียนะโอ้ตัวนั้นสุดยอดนะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปเห็นไปเจอก็แนะนําไปดูนะครับสูงใหญ่สวยตัวนั้นทรงปกวดนะครับใช่ครับมันได้แชมป์สามปีซ้อนมั้งทีมไทยอ่ะใช่ใช่นะครับตัวนั้นสวยมากอันนี้แม่ของเขานะครับแม่เขาเกย์ถ้าใครสนใจพันธุกรรมของเขาเนี่ยมีอยู่นะอันนี้ที่เดินอยู่ตัวหน้าเราเนี่ยใช่หมดเลยมีมีรับไล่ตัวเหลืองนอีกตัวน้องเขะตัวตัวไหนครับตัวหน้าใช่ตัวนู้นดิตัวนู้นอ่าอันนี้ก็ใช่ใช่ตรงนั้นเนาะ ใช่ใช่ครับโอ้ยังมีให้เลือกหลายตัวนะเนี่ยควายอ่ะตอนเนี้ยนอกจากรุ่นเล็กแล้วรุ่นตะกระเนี่ยก็มีขึ้นมาเยอะเลยมานี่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 เนาะสาวเนี่ยเนี่ยนะอืมนี่ครับน้องกรใหญ่หมกแถวใช่ครับก็ต้องรอยาโนมะนะครับ ต้องลอ,อยาหนมเนี่ยอ่ะอันนี้จ่ายลูกมีผลงานนะครับอันนี้ลูกแม่ทังเงินนะครับลูกของกระทิงผู้กับแม่แอนะครับเป็นน้องสาวของเจ้าโชคนะครับสูงใหญ่มากนะครับอันนี้ก็เป็นผลงานของแม่ถังเงินนะฮะนี่ครับ เอาไปลูกลกตัวแรกใช่ไหมที่บอกว่าตัวใหญ่ๆห่อะลุงใช่ครับตอนตอนแรกครับมันแบบไงคิดว่ามันไม่โตอ่ะมันค่อยก่อนกําหนดอ่ะเขาแบ่งไปไหนนะกําแพงครับอ๋อแบ่งไปกำแพงตัวนี้แม่พันลุ์ลำตัวดีเนาะทรงประกวดเลยครับเขาสวยมากตัวนี้ลูกลูกสองเนาะ ครับลูกสองอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับอันนี้เป็นแม่ดาวนะครับแม่พัน์หลักของลุงฤทธิ์เลยตัวนี้นะครับกับลูกชายของเขานะครับตัวนี้ก็จะปล่อยเนาะปล่อยอตัวผู้นะครับแม่ดาวเป็นลูกของไม้ไม้งามกับ ดาวซีพีเนาะนี่ครับหน้าตาดุดันมากถ้าใครกำลังมองหาควายคุ้มฝูงนะครับนี่ฮรเอาไปใช้งานได้นะครับดูทางเขานี่ครับเขาส,สมัยใหม่้ายเทยไข่สวยแต่ตัวเท่าแม่แล้วยังไม่หย่านมเลยครับ ตัวนี้ลูกตัวแระโอ้ตัวนี้ขวายสวยดาวครับได้มาจากไกล้จากวัดไปสวยดาวได้โออะทีนี้ผมจะมาเทียบความสูงกับเจ้าโชคของลุงฤทธิ์นะฮะอันนี้ผมสูงร้อยร้อยเจ็ดสิบนะครับมเทียบดูกับไหล่หน้าใหญ่มากนะครับ ดูดูความสูงนะครับดูหน้าตานะครับดานเขาสองมือเทียบสองมือเทียบเลยความกว้างนะครับเชื่องมากนะสำหรับเจ้าโชคนะครับสูงใหญ่ของจริงนะครับตัวนี้นแ,ตแต่เขาเขาว่าไม่ไม,ไม่ถึงไอ้โชคอืออันนี้แม่พัน์ในตำนานใช่ครับแม่แอ อ,อปต,อตริดนะครับควายทรงสวยมากอ่างใหญ่นี่ครับแม่ของเจ้าใหญ่หมกแถวของชนะนะครับอันนี้คือลูกของเขานะเป็นตัวเมียนะครับ มีตัวเมยียและนโ่นอีกตวนคับพี่นี่นะครับสามสองตัวที่อยู่ข้างๆเลยใช่ใช่หมดเนาะใช่ใช่ครับอโอ้โหนะครับนี่ตัวนี้บางคนอาจจะมาเห็นแล้วมันอาจจะไม่สูงใหญ่นะครับแต่มีผลงานก็คือเจ้าใหญ่หมกแถวนะครับตัวนั้นสวยสวยมากนะครับไปลงสนามก็ประกวดได้รางวัลน,นะครับอันนี้ก็ใช่เหมือนกันอันนี้เป็นลูกของแม่เขาเกนะครับกับยอาโชคนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะใครกําลังมองหาแม่พันธุ์ไปใช้งานนะครับมาดูมาชมนะครับนี่ก็เป็นควายแม่สาวนะครับควายนางอยู่นะตัวนี้แม่เผือกอชื่ออะไรนะลุงไม่ไผ<ม>่เออไม่ไผ่ไม่ไฟ่ม้ไฟอ่าตัวนี้ดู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 อันนี้คือลูกเขาใช่นี่ครับลูกิิโชคโอ้โหดูคอสิ พอย่นเลยอ่ะลุงครับเนี่ยเนี่มาหาเราแล้วที่ขายไปชนบุรีใช่ไหมไอ้น้องน้องไอ้ตัวที่ขายไปชนบุรีนะไอม่ไม่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ลูกไอ้ไม่ใช่ลูกไอ้ไอนี่เหรอไม่ใช่ลูกไม่ใช่เหรอไอ,ไอ้ที่ขายไปชนบุรีนั่นลูกแม่ดาวอ๋อคนละตัวครับอ,อันนี้ลูกแม่ฝ้าย